เดี๋ยวคราวนี้มาดูเรื่องสำคัญอีกเรื่องหนึ่งคือฟังแล้วโอ้โหต้องออมก็ต้องเยอะรายจ่ายก็แยะ แล้วภาษีปีปีหนึ่งก็มหาศาล ก็คือ อันนี้ก็ ความเห็นส่วนตัวเองกันนะก็คือก่อนหน้า สมัยก่อนเนี่ยเงินเดือนก็ไม่ค่อยเยอะเราก็ไม่ค่อยสนใจหักภาษีก็หักไปถือว่าช่วยหลวง พอช่วงหลังๆมาทำงานตลาดหลักทรัพย์เนี่ยเฮ้ยเงินเดือนเยอะเว้ย พอดูสลิปเงินเดือนโอ้โหเสียภาษีมหาศาล เราบอกเอ๊ะ นักการเมืองบ้านเราก็ดีๆเนี่ยนะซื้อนาฬิกาเรือนละ 75,000 เนี่ยมันไม่ไหวมั้งเราก็เลยบอกเฮ้ยหาทางลดหย่อนดีกว่าก็เลยเริ่มศึกษาหาความรู้เรื่องการลดหย่อน แล้วนอกเหนือจากลดหย่อนแล้วเนี่ยปรากฏว่ามันเป็นสำหรับผมนะมันคือการสร้าง การออมภาคบังคับ ให้ตัวผมคือนอกเหนือจากเราโดนสำรองเลี้ยงชีพหักไปแล้วเนี่ยแต่เราบอกเฮ้ยมันยังไม่พอเราอยากลดภาษีอีกแล้วเราอยากออมเพิ่มเนี่ย วิธีที่มันบีบตัวเราเองมาให้สุดคืออย่าให้เห็นเงินเลย เอาไปเข้าบัญชีซะ ผมก็เลยจัดการกับพวกกองทุนลดหย่อนภาษีอะไรทั้งหลายเนี่ยแต่ว่าคนที่จะรู้จริงเนี่ยเดี๋ยวมาฟังคุณเกษมนะฮะว่าเรื่องของการลดหย่อนภาษีคือตอนนี้ผมว่าคนไทยทั้งชาติมีความรู้สึกเหมือนกันว่าไม่อยากเสียภาษี <laughs> นะฮะแต่นี้มีความเห็นยังไงในเรื่องนี้
คือเรื่องเสียภาษีนี่นะครับยังไงคงต้องเสียนะครับเพราะว่าเขาบอกว่าสิ่งอีกทุกคนก็ทราบอยู่แล้วว่าภาษีเนี่ยเป็นสิ่งที่แน่นอนที่สุดใช่ไหมฮะ ภาษีกับความตายเป็นสิ่งที่แน่นอนที่สุดยังไงก็ต้องมีนะครับและผมคิดว่ายังไงในฐานะที่เราเป็นพลเมืองของคนไทยยังไงก็ต้องเสียนะครับแต่ว่าในฐานะที่เป็นที่ปรึกษาภาษีเนี่ยนะครับเรามักจะบอกว่าการที่เราจะเสียภาษีเนี่ยเราต้องเสียให้ถูกที่สุดนะครับเสียให้ถูกที่สุดก็คือว่า ถูกทั้งเงินและก็ถูกทั้งกฎหมาย นะครับก็นั่นก็คือเป็นที่มาของการที่จะต้องมีการวางแผนภาษีก็คือถูกทั้งเงินและถูกทั้งกฎหมายนะครับอันนี้ว่า ถ้าถามว่าปัจจุบันนี้นะครับในเรื่องของภาษีเนี่ยผมคิดว่าทุกท่านที่นั่งอยู่ตรงนี้เนี่ยส่วนใหญ่ก็เป็นเรื่องของสิ่งที่ต้องเกี่ยวข้องมากที่สุดก็คือเรื่องของภาษีเงินได้บุคคลธรรมดานะครับ ทุกท่านก็คงจะทราบอยู่แล้วว่ารัฐบาลก็ประมาณว่าใจดีพอสมควรนะครับทุกวันนี้ก็ กำลังจะได้มีการลดอัตราภาษีลงมานะครับถามว่าอัตราภาษีที่ลดเป็นยังไงนะครับผมมีอยู่ในสไลด์ที่ว่าเปรียบเทียบให้ดูนะครับว่า ง่ายๆนะครับถ้าดูอัตราสูงสุดเนี่ยในอดีตเนี่ยมัน 37% นะครับ อัตราใหม่เนี่ยสูงสุดอยู่ที่ 35% นะครับในขณะเดียวกันเนี่ยในระหว่างนั้นเนี่ยตั้งแต่5ถึง 35% เนี่ยก็มีการลดในบางช่วงนะครับซึ่ง ถ้าดูแล้วเนี่ยนะครับก็ อันนี้ก็เป็นมาตรการหนึ่งนะครับที่ว่าผมคิดว่าก็เป็นความน่าชื่นใจที่ว่าในที่สุดเราอาจจะเสียภาษีน้อยลงนะครับ
ครับ
โดยที่ยังไม่ต้องวางแผนภาษีก็เสียน้อยลงแล้วด้วยว่ากฎหมายที่มีอัตราที่ลดลงไปนะครับส่วนในเรื่องของการวางแผนนี่นะครับผมคิดว่าทุกท่านที่อยู่ในที่นี้เนี่ยนะครับก็การวางแผนเนี่ยมันมีหลายวิธีด้วยกันนะครับจริงๆแล้วเนี่ยมันอาจจะหาวิธีโดยการที่ว่าหาเงินได้ที่ไม่ต้องเสียภาษี ใช่ไหมฮะทุกท่านที่อยู่ตรงนี้เรามานั่งอยู่ที่นี่นะครับเงินได้ที่ไม่เสียภาษีที่ทุกท่านรู้จักดีก็คือหาเงินได้โดยการลงทุนในตลาดหลักทรัพย์ใช่ไหมครับการลงทุนในตลาดหลักทรัพย์เนี่ยไอตัวกำไรจากการขายหุ้นในฐานะที่เราเป็นบุคคลธรรมดาเนี่ยกำไรจากการขายหุ้นขายหลักทรัพย์ในตลาดหลักทรัพย์ทุกท่านก็ทราบอยู่แล้วว่ายกเว้นภาษีนะครับ
ครับ
แต่ในขณะเดียวกันท่านก็อาจจะมีธุรกิจส่วนตัวอาจจะเป็นพนักงานของบริษัทหรืออะไรก็แล้วแต่นะครับซึ่ง สิ่งที่ได้มาจากธุรกิจส่วนตัวหรือว่าการเป็นพนักงานของบริษัทก็แล้วแต่เนี่ยก็คือเป็นเงินเดือนซึ่งไม่ยกเว้นภาษีนะครับไอ้วิธีการที่จะยกเว้นที่จะทำให้ภาษีลดน้อยลงต้องทำยังไงนะครับก็อาจจะไปซื้อ RMF LTF นะครับไปซื้อประกันนะครับก็สามารถที่จะลดหย่อนในเรื่องภาษีได้นะครับในเรื่องของการ ซึ่งประกันก็มีหลายรูปแบบแล้วก็การลดปัจจุบันก็มีลด จำนวนมากด้วยกันนะครับผมคิดว่าทุกท่านก็อาจจะพอจะทราบอยู่แล้วนะครับอันนี้ว่าในเรื่องอัตราภาษีปัจจุบันเนี่ยก็ตรงนี้ก็คือเป็นอัตราที่ลดลงไปนะครับแล้วก็ถามว่าอัตรานี้จะใช้เมื่อไหร่นะครับที่รัฐบาลประกาศมาก็คือว่าจะใช้ตั้งแต่เงินได้ตั้งแต่ปีนี้เป็นต้นไปคือกฎหมายยังไม่ออกนะครับแต่กฎหมายออกจะมีผลย้อนหลังมาให้สำหรับเงินได้ตั้งแต่ปี56เป็นต้นไปเพราะฉะนั้นในปีเงินได้ปี56เป็นต้นไปเนี่ยตอนที่เราจะยื่นตอนมีนาปีหน้าเนี่ยก็จะใช้อัตราใหม่นะครับอัตราใหม่ตรงนี้นะครับ แล้วถามว่าในส่วนของ ทุกท่านอาจจะเคยได้ยินนะครับว่าในการวางแผนภาษีเนี่ยเรามักจะมีการทำอย่างหนึ่งก็คือว่าโดยเฉพาะบางท่านอย่างเช่น คนที่ทำงานที่เป็นวิชาชีพอิสระเลยก็แล้วแต่เนี่ยนะครับหรือว่าตัวแทนประกันแล้วแต่เนี่ยนะครับสิ่งที่มักจะทำนะครับก็จะมักจะมีการแยกหน่วยของผู้เสียภาษีใช่ไหมครับ
คณะบุคคลอะไรพวกนั้นใช่ไหม
ใช่ครับคือถ้าเกิดว่าเรารับอยู่คนเดียวเนี่ยอย่างถ้าเรารับคนเดียวเนี่ยเนื่องจากอัตราภาษีอย่างที่เห็นแล้วนะครับว่าอัตราภาษีของบุคคลเป็นอัตราก้าวหน้าใช่ไหมครับเงินได้ยิ่งสูง อัตราภาษียิ่งสูงเพราะฉะนั้นจะทำยังไงให้อัตราภาษีน้อยลงไอ้วิธีการที่ฮิตที่สุดก็คือวิธีการแยกเป็นหน่วยหลายๆหน่วยภาษีนะครับซึ่งวิธีการแยกหลายๆหน่วยภาษีเนี่ยก็ทำให้สมมุติว่าเงินได้เรามีอยู่4ล้านนะครับถ้าเกิดว่าเราไม่แยกหน่วยภาษีเลยเนี่ยเราอาจจะต้องเสียภาษีถึง 30% แต่ถ้าเราแยกเนี่ยเราอาจจะเสียภาษีแค่ 10% ใช่ไหมครับคือแยกเป็นหน่วยภาษีหน่วยละล้าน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 ไม่เกินก็เสียแค่ประมาณ 10% หรือว่า 20% เท่านั้นนะครับซึ่ง เมื่อก่อนมันเป็นวิธีการที่หอมหวานมากนะครับทุกคนก็ใช้วิธีการนั้นนะครับแล้วก็ คนที่ใช้แล้วก็มี ได้ผลที่สุดก็คือคุณหมอทั้งหลายนะครับที่อยู่ในโรงพยาบาลนะครับ
ครับ
ซึ่งรัฐบาลก็รู้นะครับตอนนี้ก็ต้องถ้าเราจะวางแผนในทำนองนั้นเราก็ต้องมาอัปเดตในตัวกฎหมายนิดนึงนะครับว่าเพราะกฎหมายเนี่ยในเรื่องของคณะบุคคลกับห้างหุ้นส่วนที่ไม่ได้เป็นคณะบุคคลห้างหุ้นส่วนที่ไม่ได้เป็นนิติบุคคลนี้นะครับต่อไปนี้เนี่ยรัฐบาลจะเก็บภาษีใหม่ละนะครับเดิมทีมันเป็นอัตราตั้งแต่ 5% เป็นถึง 37% เหมือนกันแต่ว่าตัวกฎหมายใหม่ตัวนี้เนี่ยจะไม่ใช้ย้อนหลังนะครับเพราะว่าการ ตัวนี้เป็นถือว่าเป็นกฎหมายที่เป็นโทษกับผู้เสียภาษีเพราะฉะนั้นการที่จะบังคับใช้เนี่ยสมมุติว่าเขาประกาศปีหน้าจะใช้ในปีถัดไป
อืม
นะครับจะใช้ในปีถัดไปซึ่งตรงนี้เนี่ยถามว่ารัฐบาลแก้ยังไงครับแก้โดยการบอกว่าต่อไปนี้เนี่ยถ้าหากว่าเป็นคณะบุคคลเนี่ยจะต้องเสียภาษีในอัตรา 20% เลย นะครับและ 20% เนี่ยไม่ยอมให้หักค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นด้วยนะครับนั่นหมายความว่าคณะบุคคลได้เงินมาเท่าไหร่โดนทันที flat rate 20% ไม่ไล่ตั้งแต่ 5% ถึง
อื ม อย่างจะ
35% เหมือนเมื่อก่อนอีกต่อไปแล้ว
อย่างนี้ผมก็เป็นคณะบุคคลนายรัชพลนี่ผมโดน20%เลย
ใช่ครับ
ถ้าผมจะไปแตกหน่วยภาษี
ใช่ครับแล้วห้ามหักค่าใช้จ่ายด้วยนะครับเมื่อก่อนเนี่ยเรายังมีสามารถหักค่าใช้จ่ายได้นะครับถ้าเป็นหมอก็สามารถหักค่าใช้จ่ายได้ถึง
อืม
30% ด้วยการหักค่าใช้จ่ายเหมานะครับแต่ตามกฎเกณฑ์ใหม่โดนทันที 20% ห้ามหักค่าใช้จ่าย
อืม
นะครับแต่ถ้าเกิดว่าอีกกรณีหนึ่งที่เสียแบบบุคคลธรรมเหมือนกันก็คือเป็นห้างหุ้นส่วนสามัญก็คือเป็นห้างหุ้นส่วนที่ไม่ได้จดทะเบียนไม่ได้เป็นนิติบุคคลนะครับตามหลักเกณฑ์ใหม่เนี่ยเขาบอกว่า ต้องเสีย 20% เหมือนกันนะครับแต่ยอมให้หักค่าจ่ายได้แต่ค่าจ่ายได้ที่หักเนี่ยห้ามหักเหมาแล้วเมื่อก่อนนี้สามารถหักเหมาได้ไม่สนใจว่ามีค่าจ่ายจริงเท่าไหร่แต่ตอนนี้หักเหมาไม่ได้ต่อไปต้องหักตามที่มีค่าใช้จ่ายจริงเท่านั้น
อืม อืม ต้องมาแสดง
คล้ายๆกับบริษัทเลย
อืม
นะครับแล้วก็จริงๆเนี่ยถ้าเราดูนะครับ ในส่วนของคณะบุคคลกับห้างหุ้นส่วนเนี่ย จะใกล้เคียงกับบริษัทมากเพราะปัจจุบันเนี่ยบริษัทเนี่ย
อ่ะ
ก็คืออัตราของบริษัทก็คือ 20% เหมือนกัน
ครับ
นะครับ แล้วก็ จากตรงนี้เนี่ยนะครับถ้าเห็นเมื่อสักครู่เนี่ยนะครับบุคคลธรรมดาเนี่ยอัตราสูงสุดอยู่ที่ 35% บริษัทเนี่ยอัตราสูงสุดของบริษัทปัจจุบันอยู่
อืม
20% ก็บอกว่าในฐานะนักวางแผนภาษีก็บอกว่าที่ไหนมีอัตราภาษีที่ต่างกันเนี่ยนะครับมันก็มีช่องทางในการวางแผนภาษี
ครับ
นะครับถามว่าช่องทางในการวางแผนภาษีตรงนี้คือยังไงสมมุติว่าผมคิดว่าคนรุ่นใหม่หลายๆท่านเนี่ยนะครับมักจะมีชีวิตที่เป็นเรียกว่าเป็นผู้ประกอบการค่อนข้างเยอะนะครับจะไม่
อยากเป็นองค์เตอร์เพรเนอร์อะไรงั้น
ชอบเป็นพนักงานอีกต่อไปละก็เป็นผู้ประกอบการเพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าท่านไหนนะครับที่คิดจะเป็นผู้ประกอบการเองต่อไปเนี่ยขอให้คิดนิดนึงครับว่าองค์กรที่ท่านจะตั้งขึ้นนี่นะครับเราจะใช้เป็นแบบทำเป็นบุคคลธรรมดาที่ต้องเสียภาษีอัตราสูงสุดที่ 35% หรือว่าจะตั้งเป็นบริษัทและในที่สุดอัตราภาษีอาจจะอยู่เพียงแค่ 20% นะครับแต่ถามว่าถ้าเราตั้งเป็นบริษัทเนี่ยอัตราภาษีไม่ได้ 20% เป๊ะนะครับเพราะว่าโดน 20% ที่บริษัทแล้ว แล้วก็ตอนที่จ่าย dividend มาที่บุคคลธรรมดาก็โดนอีก 10% เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเราเปรียบเทียบเนี่ยผมทำตัวเลขมาให้ดูคร่าวๆเนี่ยถ้าหากว่าเราดู กำไรที่อยู่ที่กรณีนี้บริษัทนะครับกำไรอยู่ประมาณ5 ล้านนะครับกำไร5 ล้าน ตัว 300,000 แรกยกเว้นภาษีอันนี้คือสำหรับบริษัทที่มีขนาดเล็กมีทุนจดทะเบียนไม่เกิน5 ล้านนะครับมีรายได้ไม่เกิน30 ล้านต่อปีนะครับไอ้300,000 แรกยกเว้น ตัว 470,000เนี่ยเสีย 20% ออกมาแล้วเนี่ยก็อยู่ประมาณ 1,300 นะครับแล้วก็มี dividend ก็จ่าย dividend ออกไปอีกนะครับนี่คือรวมแล้วเนี่ยประมาณ 1,300 เพราะฉะนั้นอัตราภาษีจริงๆเนี่ยอยู่ effective อัตราภาษีที่แท้จริงเนี่ยอยู่ประมาณ20 20 กับ 26% นะครับ 26% นี้เนี่ยถ้าเราไป compare กับบุคคลธรรมดาเนี่ยนะครับบุคคลธรรมดาจะอยู่ที่ 30% ขึ้นไปแล้วนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาเราจะสำหรับคนที่แบบตัดสินใจที่จะดำเนินธุรกิจด้วยตัวเองหรือว่าดำเนินธุรกิจในรูปแบบองค์กรต่างๆเนี่ยก็ขอให้คิดตรงนี้นิดหนึ่งนะครับว่าเราจะดำเนินธุรกิจในรูปแบบไหนอัตราภาษีที่ต่างกันนี้ก็มี อันนี้ถามว่าถูกต้องไหมนะครับก็ถูกต้องตามกฎหมายทุกอย่างนะครับเพราะฉะนั้นถูกต้องและก็ถูกเงินด้วยนะครับซึ่งถ้าเกิดว่าเราเปรียบเทียบว่าถ้าเป็นบุคคลธรรมดาแล้วมีเงินได้สุทธิ5 ล้านเนี่ยต้องเสียภาษีมากกว่า 26% ไหมคำนวณแล้วเสียมากกว่า 26% นะครับอันนี้ก็เป็นข้อคิดสั้นๆนะครับที่แบบเก็บมาฝากท่านวันนี้นะครับก็คือว่าทั้งในเรื่องของอัตราภาษีใหม่นะครับแล้วก็ในเรื่องของตัวหลักเกณฑ์ที่เปลี่ยนไปของคณะบุคคลนะครับแล้วก็ในเรื่องของว่าถ้าเราต้องการที่จะตั้งองค์กรเพื่อทำธุรกิจกับส่วนตัวของเราเองเนี่ยเราคิดว่าเราจะต้องจัดการยังไงเพื่อให้ประหยัดภาษีมากที่สุด
แต่ฟังดูที่อธิบายเนี่ยนะคณะบุคคลก็ยังไม่ถึงขนาดเลวร้ายถึงเปลี่ยนใหม่เนี่ยนะเพราะมันก็โอเค 20%
ครับใช่ครับบุคคลเพราะว่าถ้าเกิดว่าเป็นบริษัทเนี่ยมันก็จะ effective มันก็จะอยู่ประมาณสูงสุดคือประมาณ 28% นะครับก็คืออัตราภาษีของบริษัทอยู่ที่ 20 แล้วก็ตัวเหลือ 80 ใช่ไหมครับโดนอีก 10% ก็คือประมาณ 28% นะครับสำหรับตัวบริษัท
ครับ